นี้ดีกว่า <laughs> ไม่ต้องมาลากยาวคำต่อคำนี้ดีกว่า <laughs> ใช่ไหม ก็ไดอะล็อกแบบพระพุทธเจ้า ไดอะล็อกกับเจ้าสำนัก ทั่วๆไปครับ <laughs> ใช่ไหมไดอะล็อกกับใครต่อใครนั่นนะเอาแบบนั้น <laughs> ไม่ต้องมาลากยาวกัน แสดงออกถึงความจดจำอ้างสารพัดร้อยแปด ผมไม่อ้างใครอะไรแล้ว ลุงไม่เคยอ้างใครอยู่แล้วล่ะครับ นะอ้างถึง น้อยนักจะอ้างอิงใช่ไหมครับอ้างถึงเนี่ยอ้างถึงอะไรบ้างลุงอ้างถึง นะ ท่านพระพุทธทาสก็อ้างถึงแค่สองคำ พระพุทธรูปบังพระธรรม ถามว่าอ้างอิงมีไหม อ้างอิงความสามารถท่านพระพุทธทาสผม ไม่มีตัวอ้างอิงเลย ในเชิงความสามารถนะครับ <laughs> ว่าทำอะไรได้ <laughs> อ้างถึง โอเครับได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หลวงปู่มั่นอ้างถึง อ้างอิงได้ไหม อ้างอิงมันถึงความสามารถนะ ก็ ไม่น่าจะ มีได้ หลวงตามหาบัว อ้างถึงอ้างอิงความสามารถ หลวงตามหาบัวมีความสามารถสูงเพราะรวบรวมเรื่องของทองคำนี่คือความสามารถ ที่จะให้เป็นสมบัติของชาติ นั่นคือความสามารถ อย่างนี้ได้ หลวงพ่อคูณอ้างถึง อ้างอิงไม่ได้ ท่านสร้างในตับสารพัดสร้างให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนเห็นไหมครับ เห็นหรือยังครับอ้างถึงและอ้างอิงอ้างอิงต้องอ้างอิงผลงานครับผม ให้เป็นที่ประจักษ์ให้เกิดประโยชน์มันจึงจะใช่ โอเคไหมครับพอได้นะ ลักษณะอย่างนี้อ้างถึงก็ต้องอ้างอิงในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ ว่าจริงไหมมีเท่ากับเท่าไหร่ มันจะสร้างขึ้นมาใหญ่โตมโหฬาร อย่างนั้นได้ไหม ไอ้ประเภทมันมีนะ อย่างนั้น ไม่เลยลุงไม่รับเลย ประเภท อะไรพระนิพพานคืออัตตาเนี่ยลุงไม่รับเลยนะครับ ให้รู้ไว้ นะครับ รับไม่ได้เลยล่ะครับ <laughs> นะเพราะมันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ สุดท้ายก็ไปต่อได้ไหมทีเนี้ยครับนั่นคือของไม่จริงไม่ถูกต้องตรงจริงมันไปต่อไม่ได้เพราะว่า มันเหมือนกับ อะไรล่ะพระพุทธเจ้าให้สิ่งที่มัน จะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ศักดิ์สิทธิ์นะเอา <laughs> ใครว่า ไปถึงตรงที่มันศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ศักดิ์สิทธิ์ได้จริงๆนะ แต่ส่วนมากก็ไปไม่ถึงกันก็เลยไม่ศักดิ์สิทธิ์ประมาณหรือไม่ประการใด ลุงก็เล่าให้ฟังแค่นี้สำหรับถามมานะครับ นะมีอะไรเพิ่มเติมตกบทขาดตกบกพร่อง